ไอ้พร้อมจอมเฉิม
หน้าด้านหน้าด้านอยากโดนไล่ออกเหรอจะยิ้มโง่ๆตรงนี้ทำไม
คิดเองแล้วกันนะ
ปลอมค่ะ
ฉันไม่จ่าย
ทะเลนึ่งมะนาวได้แล้วครับ
โห หอมมากๆเลยค่ะ น่าจะอร่อยเหมือนที่เขาว่าแน่ๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับอ๋อผมลืมบอกไปทางร้านเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าลูกค้าอยากสั่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสั่งได้ไม่อั้นเลยนะครับแต่มีข้อแม้สั่งได้ภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ค่ะ แค่เซตนี้เซตเดียวก็น่าจะอิ่มแล้วล่ะค่ะ ดูสิคะ ให้เยอะมากๆเลยอะ
ครับคุณลูกค้าจานหลักเนี่ยต้องให้เยอะหน่อยนะครับไม่งั้นลูกค้าบางคนเขาไม่พอใจเอาอะครับอ๋อลูกค้าครับถ้าลูกค้าทานไม่หมดเนี่ยห่อกลับบ้านได้นะครับแต่มีข้อแม้ห้ามเกินสามขีดถ้าเกินสามขีดทางร้านขอปรับขีดละสองร้อยบาทนะครับ
ค่ะเอ่อร้านเนี้ยดีมากๆเลยนะคะ แจ้งลูกค้าก่อน แถมไม่พอกินเหลือไม่เยอะก็ไม่ปรับ ถือว่าแฟร์ๆกันดีค่ะ
ครับคุณลูกค้าทานให้อร่อยนะครับถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
วิแกร้านนี้บริการดีเนาะ
สวัสดีครับลูก
ว้ายตายละแนนแกดูสิว่าเราเจอใครอ่ะ
นี่มันไอ้พร้อมจอมเฉิมเพื่อนสมัยเรียนของเราไม่ใช่หรอ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าจะมาเจอแกที่นี่ ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ
นี่เธอ
แนนแกอย่าไปว่ามันแบบนั้นสิเดี๋ยวมันก็เครียดคิดสั้นตามพ่อกับแม่มันไปหรอก
หน้าตาก็ดูดี ไม่คิดเลยว่านิสัยจะแย่ขนาดเนี้ย โอ้ย สงสารผู้ชายคนนี้
ถ้าพวกเราสองคนไม่ได้มาเพื่อทานอาหารก็รีบใส่หัวไปซะเพราะว่าร้านของฉันเนี่ยไม่ต้อนรับคนแบบพวกเธอ
นี่ร้านแกเหรอ โอ๊ย ดา แกดูสิ คนไม่เจียมตัว คิดว่าร้านนี้เป็นร้านของตัวเอง น่าสมเพชเนาะ แกว่าไหม
จริงแกคนอะไรหน้าด้านหน้าด้านก็อย่างที่เขาว่าเลยเนาะเด็กที่ไม่มีพ่อแม่คอยสั่งสอนเนี่ยมันก็เป็นเด็กที่ไร้มารยาทแบบนี้แหละแกก็เข้าใจมันหน่อยแล้วกันนะ
ก็จริงของแก ฉันว่าเราอย่าอยู่ตรงนี้นานๆเลย ฉันเริ่มหิวแล้วอะเราไปนั่งที่โต๊ะดีกว่า
ปะแกปะนี่โต๊ะนี้ดีกว่าไหม
โอเค เดี๋ยวกันสิ ไอเด็กกำพร้า แกจะรีบไปไหนฮะ ทำไมไม่มารับออเดอร์ที่โต๊ะฉันก่อน
จริงด้วยแกเป็นพนักงานเสิร์ฟแต่บริการห่วยแตกแบบนี้อยากโดนไล่ออกเหรอ รู้ไหมว่าฉันเนี่ยรู้จักกับเจ้าของร้านด้วยนะ
เหรอครับ
ใช่ถ้าไม่อยากโดนไล่ออกก็ทำตามที่ฉันบอกซะเข้าใจปะ
ครับเข้าใจแล้วครับ
ดีมาก
สุดยอดไปเลยแก
ก่อนอื่นผมขออธิบายราคาบุฟเฟ่ของทางร้านก่อนนะครับ ทางร้านของเราเนี่ยจะเป็นบุฟเฟ่ทะเลนึ่งมะนาว ราคาคนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งได้ไม่อั้นเลย จานหลักก็จะเป็นกุ้ง ปู ปลาหมึก หอยแมลงภู่ และหอยหวานนึ่งมะนาวนะครับ
งั้นฉันเอากุ้ง ปลาหมึก ปู อ๋อ เอาอาหารทะเลมาทั้งหมดนั่นแหละ ขอชุดใหญ่ๆ น้ำจิ้มเยอะๆด้วยนะ
คุณลูกค้าจะทานหมดหรือเปล่าครับ ถ้าคุณลูกค้าทานไม่หมดเนี่ยทางร้านของเรา
ฉันรู้แล้วนะไม่ต้องบอกหลายรอบได้ไหมมันน่ารำคาญอะไป รีบไปละไปทำทะเลนึ่งมะนาวให้ฉันก่อนที่ฉันสองคนเนี่ยจะกินหัวแกเข้าไปอะ
ครับ
ฉันไม่ชอบไอเด็กกำพร้านั่นเลยแก ทำตัวเหมือนเป็นพวกเดียวกับเราอย่างนั้นแหละ
ใช่ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันคนอะไรไม่รู้จักเจียมกะลาหัวตัวเองเอาซะเลย นี่ก็น่ากินนะแต่ไม่กินดีกว่าเนาะ
ทะเลคอนโดนึ่งมะนาวได้แล้วนะครับ
เสิร์ฟเสร็จก็ไปสิจะยิงโง่ๆตรงนี้ทำไม
ครับ
ถ้าฉันไม่ไล่มันก็ไม่ไปอะแก
จริงแก
โอ้ยแกน่ากินมาก
น้องคะ เก็บเงินหน่อยค่ะ
ของลูกค้าเป็นบุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ถ้าลูกค้าจะสแกนจ่ายเนี่ย สแกนจ่ายหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ
อ๋อค่ะ งั้นสแกนจ่ายดีกว่าค่ะ
ครับ
นี่พวกฉันสองคนกินเสร็จตั้งนานละเมื่อไหร่จะคิดเงินฮะอย่าปล่อยให้พวกฉันรอนานสิรู้ไหมว่าลูกค้าเนี่ยคือพระเจ้าอ่ะ อ๋อ และอาหารทะเลที่ฉันกินเข้าไปเนี่ยก็ไม่สดเลยสักนิดจริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่ต้องจ่ายเงินเลยด้วยซ้ำ
เอ้า เพื่อนฉันพูดอ่ะ แกไม่ได้ยินหรือไง ไอ้ขี้ข้า
ค่าบุฟเฟ่ต์คนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท สองคนเป็นเท่าไหร่ คิดเองแล้วกันนะ
ทำไมแกพูดจาแบบเนี้ยอย่าลืมนะว่าแกเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟเพราะฉะนั้นควรมีมารยาทกับลูกค้าแบบฉันเข้าใจไหม
ดา เราไปกันเถอะ
คุณคะ ฉันขอถามหน่อยค่ะ ถ้าลูกค้ากินไม่หมดห่อกลับบ้านเนี่ย จะโดนปรับไหมคะ
ครับ ถ้ากินไม่หมดเกินสามขีดเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าปรับนะครับ แต่ถ้าแอบเอากลับบ้านเสียค่าปรับแน่นอน
อ๋อ งั้นแสดงว่าผู้หญิงสองคนนี้ก็ต้องโดนปรับอะสิคะ จริงไหมคะคุณ
นี่เธอมองหน้าฉันทำไมฉันสองคนเนี่ยกินหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้ห่อกลับบ้านด้วยน้องไหนเนาะ
ใช่ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
เหรอคะ แล้วนี่ใครกันคะ หลักฐานคาตาขนาดนี้จะแถอะไรอีกคะคุณผู้หญิง ตอแหลไม่เนียนเนี่ยไปเรียนมาใหม่ด้วยนะคะ ดูยังไงแล้วมันก็ปลอมค่ะ คุณคะ ฉันจ่ายเงินสดค่ะ นี่ค่ะ กินแล้วเนี่ยก็ควรจ่ายนะคะไม่ใช่ชิ่งแบบนี้
ไหนฉันขอดูหน่อยสิ อันนี้ เฮ้ยมีกุ้งจริงด้วยอ่ะ แล้วเธอละแนนเอามาให้ฉันซะ รีบๆเอามาให้ฉัน ถ้าเธอไม่ยอมทำตามแล้วก็อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ
เออ ก็ได้ น่ารำคาญจริงๆเลย เอาไป
ฉันว่าแล้วเชียวว่าพวกเธอสองคนเนี่ยต้องกินไม่หมดแน่ๆเร็วรีบจ่ายค่าปรับมาให้ฉัน
จ่ายค่าปรับจ่ายค่าปรับอะไรกันแกเป็นแค่พนักงานมีสิทธิ์อะไรมาปรับฉันฉันไม่จ่าย ไปเรียกเจ้าของร้านมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้นะฉันจะบอกให้เขาเนี่ยไล่แกออก
ฉันนี่แหละเจ้าของร้านที่นี่ เธอจะคุยอะไรล่ะรีบคุยมาสิ
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าน้ำหน้าอย่างแกเนี่ยจะมีร้านใหญ่โตขนาดนี้เป็นไปไม่ได้
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะก็ในเมื่อมันเป็นไปแล้ว ถ้าพวกเธอไม่เชื่อแล้วก็ นี่ ฉันนี่แหละเป็นเจ้าของร้านที่นี่ ไอเด็กกำพร้าที่พวกเธอสองคนดูถูกดูแคลนมาตลอดยี่สิบปี เด็กกำพร้าคนนั้นแหละที่สามารถเปิดร้านอาหารที่ใหญ่โตได้ถึงขนาดนี้
สวยแล้วไงด้า
แหมพร้อม นายนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดไม่มีคน support นะ นายยังมาไกลได้ถึงขนาดนี้เลย ฉันชื่นชมนายจริงๆ ตา
จริงด้วยพร้อมแกเนี่ยเป็นเพื่อนที่เก่งที่สุดในกลุ่มเลยนะฉันเนี่ยชื่นชมแกจริงๆงั้นเอาเป็นว่าวันนี้ก็เห็นใจเพื่อนหน่อยละกันเนาะเป็นเพื่อนกันนี่
นะ พร้อมนะ
เลิกเสแสร้งแกล้งทำดีกับฉันสักที คนที่ชอบดูถูกดูแคลนแบบพวกเธอสองคนเนี่ยฉันไม่นับเป็นเพื่อนหรอกนะ ทางที่ดีฉันว่าพวกเธอเนี่ยรีบจ่ายค่าปรับมาให้ฉันดีกว่าก่อนที่ฉันจะโทรแจ้งตำรวจมาลากคอพวกเธอสองคนออกไป
เออคือฉันไม่มีเงินเลยสักบาทอ่ะฉันพกเงินมาแค่จ่ายค่าบุฟเฟ่ต์วันนี้ก็แค่นั้นเอง <laughs> พร้อมเราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนี่แกก็หยุ่นหยวนหน่อยละกันเนาะฉันไม่มีจ่ายแล้วจริงๆอะ
นะ พร้อมนะ เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนสิ
ไม่ ถ้าไม่มีเงินจ่ายก็เอาของมีค่าของพวกเธอเนี่ยมาให้ฉันสิ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยกำไลนาฬิกา แหวนแล้วก็กระเป๋าเอาของมีค่าของพวกเธอเนี่ยมาให้ฉันทั้งหมด
ไม่ได้นะถ้าฉันให้แกฉันก็ไม่เหลืออะไรแล้วสิ
งั้นก็เลือกเอาเองแล้วกันนะว่าจะยอมติดคุกหรือว่าให้ฉันเนี่ยโพสต์เรื่องของพวกเธอลงกลุ่มเพื่อนล่ะเพราะพวกเธอเนี่ยแอบกินบุฟเฟ่ต์แล้วก็ไม่ยอมจ่ายแถมไม่พอแอบห่อกลับบ้านเอง ฉันบอกไว้ก่อนว่าเรื่องเนี้ยรู้ถึงไหนอายถึงนั่นแน่
โอ้ยเนี่ย เสียดายอ่ะ อ๋อก็ได้
รีบถอดมาสิ
ไป
เร็วสิแนน นาฬิกาของแกด้วย
เอาไป
เสร็จแล้วก็รีบออกไปซะ
ไปแก